สวัสดีครับ พบกับ Dr.MANRIT Channel วันนี้ขอนำเสนอ การพัฒนาต้นแบบ การพัฒนาต้นแบบคือการนำค่าที่ได้จากการศึกษา วิจัย ซึ่งเรียกว่าค่า Optimize ซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสมที่ได้ โดยในระยะของการศึกษาวิจัยนั้น เราจะเริ่มจากการจัดการทดลอง เพื่อสรุปค่า Optimize หรือค่าที่เหมาะสมที่ได้ จากการศึกษาวิจัย นำเข้าสู่กระบวนการที่สอง คือ กระบวนการพัฒนาต้นแบบหรือ Development Phase กระบวนการพัฒนาต้นแบบหรือ Development Phase เริ่มต้นด้วยการกำหนด Development Algorithm โดยมีขั้นตอนที่หนึ่งคือ การประเมินผลแนวคิด ผู้วิจัยต้องนำผลการประเมินแนวคิด มาออกแบบเครื่องจักรด้วยเงื่อนไข ห้า ประการ หนึ่ง หน้าที่การทำงานพิจารณาเอาต์พุตเทียบกับสมมุติฐาน สอง พิจารณาการบำรุงรักษาโดยใช้หลักเกณฑ์ของ Six Basic การ พี เอ็ม และการทำ Breakdown Maintenance ประเด็นที่สาม คือการใช้งานให้เน้นการใช้งานที่ง่าย สามารถทำงานคนเดียวได้ หนึ่งจุดสี่ ความแข็งแรง เน้นที่ความแข็งแรงมั่นคงของเครื่องจักร ไม่มีการสั่นสะเทือน หนึ่งจุดห้า กระบวนการผลิตให้เน้นง่ายต่อการสร้าง เลือกใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานเท่าที่สามารถจะทำได้ โดยผู้วิจัยจะต้องเตรียมรายละเอียดของเอกสารดังนี้ หนึ่ง แบบงานภาพสามมิติที่เขียนด้วยลายมือหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และแบบประเมินซึ่งครอบคลุม ห้า ประเด็นของการออกแบบเครื่องจักร ผู้วิจัยจะต้องนำข้อมูลและเอกสารทั้งหมด ไปอธิบายให้ผู้ประเมินซึ่งประกอบด้วยผู้ใช้งาน สี่ ท่าน และผู้เชี่ยวชาญ สาม ท่านทำการประเมินตามหลักเกณฑ์ ในที่นี้อนุโลมให้ใช้หลักเกณฑ์การประเมินเครื่องมือ ไอ โอ ซี หนึ่ง เห็นด้วย ศูนย์ ไม่มีความเห็น และลบหนึ่งเท่ากับไม่เห็นด้วย สเต็ปที่สองเป็นการสรุปความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญและผู้ใช้เครื่องจักร โดยใช้ค่าทางสถิติร้อยละ ซึ่งจะต้องมีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สเต็ปที่สาม การออกแบบรายละเอียด สามารถใช้ภาพสเก็ต ซึ่งแสดงถึงรายละเอียดที่ใช้ในการสร้างได้ สเต็ปที่สี่ เป็นการสร้างต้นแบบ ตามแนวทางการประเมินที่สรุปได้จากขั้นตอนที่ผ่านมา สเต็ปที่ห้า หลังจากเครื่องจักรต้นแบบถูกสร้างแล้ว จึงนำไปทดลองใช้และเก็บข้อมูลตามค่าตัวแปรที่ต้องการศึกษา สเต็ปที่หก เป็นการวิเคราะห์ผลข้อมูล โดยใช้ร้อยละเพื่อสรุปค่าความคิดเห็นผู้เชี่ยวชาญ และค่าเฉลี่ย เพื่อสรุปผลตัวแปรที่ต้องการศึกษา ขั้นตอนสุดท้ายคือสเต็ปที่เจ็ด การจัดทำรายงาน โดยใช้รายงานฉบับย่อ ความหนาตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ หน้า และไฟล์ที่ใช้ในการนำเสนอ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นกระบวนการในการพัฒนาเครื่องต้นแบบหรือ Development Phase พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี